เมื่อก่อนนะน่าจะสามสิบปี ปีเกือบเกือบสามสิบปีแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นเป็นคนทั่วไปเนาะทำงานรับจ้างอยู่แถวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมาที่นู่นอยู่ไม่ได้เนาะอยู่เชียงใหม่แล้วอะรายได้ก็ไม่ดีอย่างเงี้ย ก็กลับมาอยู่กลับมาอยู่ที่ปะเกียะ ก็คือประมาณปีสี่สิบคือมาอยู่ยี่สิบเก้าปีสามสิบปีแล้วสาเหตุที่ผมมาเป็นแกนนำหลักเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคนที่อ่านออกเขียนได้หรือว่า ผู้ภาษาไทยคล่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีก็มีปัญหาเรื่องบัตรประชาชนเนาะประชากรทั้งหมดมีสัญชาติไทยมี ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะที่เหลือ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีสัญชาติไทยเพราะครอบครัวละหนึ่งคนอย่างเงี้ยที่มีสัญชาติไทยอ่ะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ที่ดีทำกินอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆอย่างที่ในหมู่บ้านก็ มาไม่ค่อยได้รับการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดผมก็มันก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็อยากจะช่วยอ่ะอยากจะช่วยเราก็อยากจะมีส่วนร่วมในการ ทำงานพัฒนาในหมู่บ้านอย่างเงี้ยดูแล้วมันจะเป็นต้องทำอ่ะสมัยก่อนเขาบอกให้ไปอบรมที่ไหนผมก็ไปหมดเขาไปประชุมไปไปอสมไปไปกรรมการเขาบอก โอ้ตำแหน่งในชุมชนนี่เยอะเต็มไปหมดเลย ปีสี่สิบเนี่ยผมมีโอกาสได้เข้าไปประชุมแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับสมาคมอีเป็ดเนาะ ก็คือในนามของ อาสาสมัครแกนนำชุมชนอย่างเงี้ยเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมเนี่ยก็คือ จะคุยอะไรก็คุยไม่ได้นะ คุยไม่เป็นจับประเด็นก็ไม่ได้หลายๆอย่างก็สุดท้ายก็ไปไปมามาปีสองปีก็ทำให้ผมมีความรู้ความสามารถความกล้าหาญอะไรต่างๆเกิดขึ้นผมก็กล้าเสนอกล้าพูดกล้าคุยจับ ประเด็นได้บทบาทที่ IMPECT ก็คือทำให้ผม ได้เรียนรู้ทุกวันนี้ที่ผมเป็นอยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องสังคมเนี่ยผมคิดว่าผมเรียนรู้มาจาก IMPECT เหมือนกับว่า IMPECT เป็นโครงสร้างก็ได้ ก็มีภูมิใจก็หลายเรื่องอยู่นะครับก็อย่างอย่างเรื่องเรื่องหนึ่งเช่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือเมื่อก่อนเนี่ย พูดถึงเรื่องที่ดีทำกีกับป่าไม้อย่างเงี้ยก่อนเนี่ยมันมีปัญหาในไม่ใช่แค่ป่าเกียนะ ทั้งชนเผ่ามีกล่าวหาว่าบุกรุกทำลายป่านู่นนี่อะไรอย่างงี้สารพัดอย่างแต่ทีนี้เนี่ยผมเนี่ยก็คือไปประชุมกับสมาคมมีเป็ดไปร่วมกับเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็เราก็มา ออกแบบมาคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำเป็นจาก จี พี เอส ว่าอันนี้ของนายกนี้ของนายขอแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ขยายเพิ่มเติมเอาอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยเราก็เราใช้คำว่าปรับวักการใช้ที่ดินตรงนี้ทำจนที่นี่สำเร็จสำเร็จจนทำเป็นโมเดลของว่าปากเกีย คำว่าผู้นำเนี่ยผู้นำนี่ ไม่ว่าจะไปอยู่ผู้นำไหนก็ได้ผู้นำคือต้องขับเคลื่อนได้อะโดยเฉพาะมาเป็นกำนันตรงนี้ผมมองว่ามาบทบาทที่สำคัญมากเพราะว่าเราไม่ใช่มามาทำความเห็นชอบ ตัวเองหรือว่าไปผลประโยชน์ต่อตัวเอง เรามาทำเพื่อคนอื่นต้องคิดเสมอว่ามามาเพื่อคนอื่นอ่ะ จะทำยังไงให้คนอื่นอ่ะมาได้ได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดอ่ะอันนี้คือการเป็นผู้นำนะเราคิดอะไรแล้วก็ไม่ใช่คิดเพื่อตัวเองคิดอะไรแล้วเราคิด พวกคนอื่นอ่ะคำว่าผู้นำก็คือความหมายก็คือทำเพื่อคนอื่น อันดับแรกเลยเนี่ยผมอยากจะขับเคลื่อนเรื่อง ความรักความสามัคคีของตำบลก่อนแล้วข้อที่สองก็คือผมจะพยายามร่วมมือกับหน่วยงานข้างนอกที่จะมาพัฒนาในในตำบลข้อที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางพวกเนี้ยถ้าสามข้อนี้ตอบจบปุ๊บเนี่ยปัญหาอื่นเพราะผมก็จะคลี่คลาย ได้อยู่ ผมอยากจะฝากว่าอันนี้ความตั้งใจของผม แล้วก็การทำงานตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ไม่มีใครรู้ ผมทำอะไรอยู่นี่ไม่มีใครรู้นะบางทีเราได้ฟังได้ตรงนี้ก็คืออาจจะพอเห็นภาพแล้วว่าเออผมทำอะไรมาการทำแบบนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อที่มาให้เราดูดีหรือว่า สร้างชื่อเสียแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ผม พูดผมทำเนี่ยอาจจะไปปรับใช้แนวคิดแนวทางอะไรก็ได้เนาะหรือเอาไปเป็น เอาไปเป็นกำลังใจก็ได้แรงบันดาลใจก็ได้เนาะที่ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราก็ เป็นคนธรรมดาแต่ว่าอีกวันหนึ่ง เราก็ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ได้เนาะก็ผมก็ อยากจะฝากแบบนี้กับทุกคนว่าเออที่สิ่งที่ผมมาพูดอะไรต่างๆนี่ก็คือผมก็เป็นคนธรรมดาก็วันนี้มาเป็นกำนันได้ก็ผมคิดว่า คนที่ดูอยู่ทุกคนก็สามารถ วันหนึ่งอ่ะเป็นได้ไม่ใช่เป็นกำนันก็อาจจะเป็นแกนนำที่มันโอ้โหมีศักยภาพหรือว่าที่ สร้างให้คนอื่นมีแรงบันดาลใจก็ได้